ติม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 
บ้านก็เบอร์เรอเปิดไฟสะอาซาอาม่ายังบ่นแสบตาว่าคนหายไปไหน ดูพี่แว่นนั่นสิครับ เปิดน้ำทิ้งกันเข้าไปอยากถามว่าทำไมบ้านพี่มีเขื่อนหรือไงครับ
อย่างนี้ต้องหารสอง
เปิดทีวีทิ้งไว้แล้วไม่ชอบดูพี่ทำอย่างนี้กับหนู มันบาปรู้ไหมดูพี่อ้วนนั่นสิคะอาบน้ำยังมีกระใจเรียกลูกหลานมามากมายให้มาอยู่ใต้พุง
อย่างนี้สี่หารสองอย่างนี้สี่หารสอง
ญาติก็จะไปใจก็จะขาดญาติเห็นเปลืองกระดาษญาติเลยไม่อยากไปฟังเพลงนี้จบแล้วร่วมใจร่วมทำหารสองพฤติกรรมสิ้นเปลืองพลังงานคิดก่อนใช้ทุกทีอย่าให้ต้องจำชี้
ควายไหมพี่ควายไหมครับควายไหมครับควายเปล่าควายเปล่าครับควายไหมครับควายครับควายควายขึ้นรถเลยครับควายเปล่าครับควายควายเปล่าพี่ผู้หญิงควายขึ้นรถเลยพี่เออควายเปล่าครับควายขึ้นรถเลยครับพี่พี่ควายเปล่าควายเปล่าพี่ควายเปล่า
คุณว่าไงนะ คุณหาว่าผมเป็นควายเหรอ
ฮะเปล่าพี่สะพานควาย
คุณหาว่าผมเป็นสะพานควายแล้ว
ชิดในหน่อยพี่ชิดในหน่อย
วัฒนธรรมใหม่ของคนไทย ทางเดียวกันชวนไปด้วยกัน
ปลาที่เหลือจะให้ไปห่อไหมครับ
สงสารมัน เอาไปปล่อยเถอะ
อาเมงอ่ะ
มาม่า
ไหนมานี่สิ
มามาทำไม
ไหนก้มลงที ไหนสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีแล้วไง ทำไมกินทิ้งกินฟาง จำที่อามาเคยสอนให้ท่องก่อนกินข้าวได้ไหม
ปอปานั้นหายากต้องลำบากออกเรือไป ขนส่งจากแดนไกล ใช้น้ำแข็งเปลืองน้ำมัน แช่เย็นก็เสียไฟ หุงต้มซ้ายเก็ตทั้งนั้น พลังงานต้องหมดกันโอ้ลูกหลานจำจงดี
อีกเที่ยวสิ
ปอปา
กินทิ้งกิน